องสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เกดพาเพื่อนๆมาดูจักรยานที่ GTR Bike นะคะ นี่คือคันทีม X รุ่นทีม X จากสีขาวนะคะ สีแดงตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้จักรยานเพิ่งมาใหม่นะคะ ต่อไปคันนี้นะคะ สวยมากค่ะ คันนี้นะคะ สีขาวมีสีฟ้าตรงนี้เป็นรอยนะคะ ถ้า มีใคร สนใจ ติดต่อได้ที่ GTR Bike นะคะ สวัสดีค่ะ